สำบายดีพี่น้องพ่อเรา
นั่นสำบายดีพี่น้อง
ได้หยังมาฝากพ่ออยู่ละบาดนี้ป๊าดลาบ
นี่คอย
ก้อยเป็นตาแซ่บแท้
ครับ
เรียก
พวกแก๊ปพวกหยังเพิ่นไปถ่าเพิ่นไปรอคิวแซวเลย
เย้
แซ่บเนาะ
ซุปบักอันซุปหน่อไม้เป็นตาแซ่บแท้ฮ้อนๆ
แสดงว่าร้านเขาเฮ็ดแซ่บ
แม่นอยู่ต้มหน่อไม้สองอัน
คันนั้น
อันนี้ต้มอันหนึ่ง
ฮ้อนๆเลย
แก๊ปพวกไลน์แมนไป
พ่อใหญ่ยุทธเจ้าหิวข้าวพอดี
แม่นอยู่เป็น
จ่มหิวข้าวข่อยแต่ว่าข่อยอยากนอนข่อยนอนก่อน <laughs>
บ่เสียผ้ามาให้เพิ่นอยู่หั้นลืมเก็บไว้แล้ว
จ้า
ที่ผมเอาแบงก์อันนี้รอ10ให้แต่กี้อันนี้
เอ อ
ที่มาให้เพิ่นในหลังร้าน
จ้า จ้า
ไม่ดอกบ่ตกดอกมื้อนี้
พ่อยังว่าพ่อย้านตั้งแต่มันตกโอ้ยอย่าตกเด้
เอาเอาเนาะจะตกหรอกมันเอาหลายปี
มันจะตกแต่กลางวันได้ล่ะอยู่นี่กลางคืนบ่ตกเดะ
อซั้นดอก แม่นบ่
อ้าวแรงครับ แห้งมาหลายมื้อแล้ว
หั้งย้านตั้งแต่มันมาอยู่เป็นครึมๆ อย่าตกเด้ออย่าตกเด้ออยู่
บ่ตก 100%
<laughs>
100%
ครับมันตกแต่กลางวันครับ คันอันนี้ ตอนนี้ไปก็เรียบร้อยแล้วหายแล้ว
แต่ว่ามันก็แจ้งไปแล้วล่ะ
ลมพัดไปพัดเพิ่นแจ้ง
เออลมพัดไปแล้ว
บ่ตกครับ กลางคืนบ่ตกอีหลี
แม่นบ่พ่อ
นอกจากตีสองตีสามตก
คันตกก็สิตกบ่ายนี่ติ
เวลาผมไปเฮ็ดงาน ผมไปเฮ็ดงานตีหนึ่งตีสอง
จ้า
ตก ตกประจำ <laughs>
แต่ว่าปฐมมามันคือว่าบ่ได้เล่นพู้น
ท่วมจื้นหมด
อืม
ผมก็บ่ได้มาเบิ่งหรอกว่า
ก็ได้ยินแต่ข่าวเพิ่นโพสต์ลงคือกันโอ้ยน้ำท่วม
อ๋อเพิ่นโพสต์ลงว่ามันเป็นน้ำท่วม
อืม
เป็นแอ่งอยู่หั้นนำเนาะ
น้ำท่วมยกเลิก
ก็ไปหาซื้ออันอิหยังก็ไอ้ลอดช่องอันวัดเกตมาให้
จ้า
บ่มี
<laughs>
ย้ายไปไสบุนี่ ไอ้
<laughs> อันนั้นก็
โอ๊ยให้เลาบ่เป็นหยังแล้วผมสิไปแล้วผม
อาจ
เฒ่าพ่อเลาเอาแนวกินมา
ครับพอหยุดครับ
ฝาก
เมาหัวเลย
อิหยังก็บอก
เป็นเมาหัววงเวงเพิ่นว่า
เวงวงเวง
วิ่งนอนนอนนอนไป
ดมยา
เมาหัวบ่ได้นอนบ่
มันสนุกจะเข้า
เอาเลาได้ลาบกับต้มกับซุปหน่อไม้ร้อนๆเลยพ่อใหญ่
ฮ้อนกำลังสั่งมา
มาแล้วก็บ่นอนกันแล้วไปหาย่างถ่ายคลิปเพิ่นมื้อเช้า
อืม
เออ
ยางเลยตอนสิหลับก่อน
เห็นอยู่เปิดอยู่
อืมมาฮอดก็ต้องย่างก่อน
ว่า เป็นอยู่มหาลาภานอนจังนั้นสักดาก็สิมาจังดอก
ขึ้นไปตั้งรถกำลังสิหลับกัน ผู้จัดทีมาได้บ่เนี่ย
เออ
ที่แรกป๋าเลามาบอกเอ้าแม่นไผน้อเนาะ เพิ่นเป็นผู้จัดสถานที่นี่เหรอ
มื้อนี้เด้อคน ครับคนน่ะสิหลายกว่ามื้อคืนเด้อ
แม่นบ่
เพราะว่ามื้อวันจันทร์เขาหยุดกัน
อืมแม่นๆมื้ออื่น
วันจันทร์เขาหยุดชดเชย
ครับ
วันหยุด
เขาชดเชย
เขาหยุด
ชดเชยมื้อนี้
พระประแดงนี่ของแท้อดมาโดน
ก้อยก็ใหม่ๆเลยตัวนี้
ครับผมสั่งว่าหั่นสั่ง
อืม
ผมสั่งไว้ผมก็เข้าบ้านผมก็มาเอามาบ่ครับอยู่พู้นอยู่ซอยผมอยู่พู้นื
สั่งอยู่ตลาดนี่บ่พ่อรึอยู่ร้าน อ ม
เขาเฮ็ดแซ่บอยู่ดอก
เป็นตาแซ่บอยู่หน่อไม้ก็ร้อนๆเลย
อืม
ร้อนๆเลยเป็นตาแซ่บ
มันแดดก็สิยากจั่งซี้
ดีแล้วมันบ่แดด
ยังว่าพอดีบดให้ทีมงานอันประดับทีมงานจอ
แต่มันเอา
สะออนจออะไรเนาะ
อันนั้นเขาจอเทียบได้ด้วยนะ
ฮะ
ขายจอครับม่วน ซื้อนับเอาเลยหยิบเอาเลยมาหยิบติดเอาเลย
แพงเป็นแพงเลย
มีจอน้อยๆเด้นั่นดิ น้อยแค่น้ำแข็ง
แม่โดมบิวตี้
ไม่ดอก
ซุปหน่อไม้ ร้อนๆเลย ฮะ ไปอัน
อิ่มอยู่
กินบ่ละ
อิ่มอิ่มผู้ชาย
ไปจกเอาข้าว
อิ่มอยู่
อิ่มอยู่ไปกินหยังมาน้อ กินคาบเดียวแต่มื้อเช้าพู้นตั่วน่ะ
ลูกชายอยู่หม้องใดหั่นไปอยู่
ใส่อยู่ลพบุรี
ลพบุรีบ่
ครับ
อยู่สภ.ใด
อยู่บ้านคอย
บ้านคอย
มันเป็นสภ.แล้ว แต่กี้เขาเอิ้นสภตเนาะ
เปลี่ยนเป็นสภ.อันนี้
นี่เป็นสภแล้ว
ตัดผมสั้นแล้วก็มัด
นี่
บ้านคอย
ระดับสารวัตร ผู้บังคับบัญชาระดับสารวัตร
ไปสอบแล้วบ่รึยังบ่ทันได้สอบ
นี่เปลี่ยนแล้วเด้อันเพราะอันลูกชายก็เปลี่ยนนายสิบคือเก่าล่ะ
ได้เป็นแล้ว ใน 10
ผู้หมู่คือเก่าล่ะ เพราะว่าผู้บังคับบัญชาล่ะครับ
แซมมาแล้วแซม
บ่าวแซม
แซมอยู่แล้วนั่น
<laughs>
ลูกสาวสิให้เรียนหยังตำรวจคือเก่า
ลูกสาวเขาเนตรีครับนิติศาสตร์บัณฑิตให้ไปกฎหมาย
แล้วผู้อ้ายก็คุมให้มาได้สอบตำรวจ
ว่าอยากให้ไปสอบตำรวจหญิงอยู่นี่
ก็สิมาอยู่ละเพิ่นว่า
เขาสิเปิดเดือนนี้ล่ะ
บ่มันคือสิเขามีสอบอยู่ <coughs> หลายแรงแท้ใด
แต่ว่ามันต้องสอบยากอยู่เด้ตำรวจแม่หญิง
ยากครับ ยากแรง แต่ว่าบ่ได้ออกไปข้างนอกดอกอยู่ข้างในนะไปเฮ็ดเอกสารอยู่หั้นเนาะ
ครับ เขาเปิดสองอย่างเปิดอัน
แต่ว่าเขาว่าข้อสอบก็ยากอยู่เดะว่า
ยาก ถ้าบ่มีเส้นอีหลีก็
บ่คือจ้า มันบ่คือของ
<laughs>
ตำรวจผู้ชาย
ครับตำรวจภูธรของเรานี่เอาอีหลีนะ
ตำรวจ อืม
สัปดาห์ไปฮอดไส
เดี๋ยวนี้ไปตลาด
ไปฮอดไสบุ
อยากไปเลาะอยู่เด้พี่อะเจอพี่ย้านพี่มาบ่ฮอดย้านไปบ่ฮอด บ่ย่างหลายแล้วขาแข็ง สิไปหาซื้อไม้จัดเท้าให้ได้บุ
<laughs> ปานนั้นติเดี๋ยวนี้ยายได้
ย้าน
ไปสีขาคือ
เอาไม้
อ้าว
ยายนี่
คัดเท้าติเดี๋ยวนี้
อีหลีเดะ มันไปบ่ได้ยามขามันแข็งอะ ที่21นี่ก็หมอลำ21แล้วก็13
มื้ออื่นไปรามคำแหงบ่มื้อ
จ้า
รามคำแหงแล้วกลับไปปราจีน
ตลาดกอกสมบูรณ์
ฮอดสิฮอดบ้าน
แล้วก็กลับอีสานบ้านเราตั่ว
ยาวเลยนะพู้นแหล้วเมษาพู้นแหล้วมันมาใหม่
จ้า
บ่มาสู่เดือนอยู่เด้
แม่นบ่ใหญ่
มีคิวทุกเดือนเด้อล่ะงาน
คิวสุเดือน
บ่ในกรุงเทพนี่นะ
นั่นแหละครับมีคิวสุเดือน
บ่
มีเขาจะคิวสุเดือน อันนี้ไปก็สิไปอยู่บ้านเฮาก็สิพฤศจิกาก็หมดเนาะ
คิวงานของ ปลาช่วยก็มี
หมดเทศกาล
หมดกฐินก็สิพฤศจิกานี่ก็หมดกฐินก็สิได้อวยขึ้นมา
พุ่นบัดที่นี่ยามพุ่นละบุญเดือนสามบุญผะเหวดบุญสงกรานต์บุญพุ่นละ เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกบุญบั้งไฟพุ่นยาวหมอลำอ่ะ
อืม
อันนี้ก็ได้งานกรุงเทพนั่นล่ะมาแก้
แต่ ว่าเมษาว่ามาอีกบ่ พระประแดงโปรโมชันบ่แม่นบ่ช่วงเมษา
บ่ของป๋าช่วยคือเก่าเหรอ
อันนี้ก็พระช่วยบ่
อืม มันสิมีอยู่ช่วงพระประแดงโปรโมชันอยู่เดะเพราะพระประแดงนี่ล่ะสิจัด เพราะปีที่แล้วมาช่วงพระประแดง
มันพระประแดงอยู่เขาแต่ว่าก็ แทรกป๋าช่วยคือเก่าเขาเจ้าสิปันมื้อปันนะอุ้ยอุ้ยมี
โอ๊ย
เอา
แม
คือดวงดีแท้
อันตรายแท้
เกือบจะได้รถใส่ฟุตบอล
อีนางเสียสมยับออกพอดี
โอ๊ยลูกข้อย
แตก
มันพลิกแอวพอดีมันสักลงสีวันเลยเด้
เอ้ย โอ๊ยเสียว
โอ้ท่อนใหญ่พุ่นบ่น่ะ ตัวหลุดใส่หัวใส่หน้านี่แตก
โรงบาล
นั่นมันพลิกคิงออกสิพอดี
ก็ไกลเติบ
จ้ะ
เสียสมมัน
บุญรักษาเทวดา
พลิกคิงก็สักจึก
อืม
คุ้มครอง
แม่นอยู่เพิ่นอันนี้แต่กี้เพิ่น
ค่ะ
เจ้าที่
นอนนี่เพิ่นลุก
เออ
เออเลยตอดออกซื่อๆตอดออกสักจึกเลย
เออ เนี่ยเพิ่นอยู่หม้องมันตกพอดี
เจ้าที่เจ้าทาง เออ ไอ้สิทธิ์ตินั่น
อืม
โอ้อีหล่าข้อยตกลงใส่หัวหัวแตกเลยเดะนั่น
ไว้
แตกเลยนะ
ลงหลายสักเนาะ
อืม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
เสียบจังได๋เวียงเหล็กท่อนบักใหญ่
ดีนะเฮียบอกผู้นั้นนั่งอยู่นี่พอดี
ยังว่า
บ่แกพลิกแม่นพลิกคือผม
พลิกคิง
เออ
แต่กี้แม่นอนอยู่
พอดีติ อืม
แม่เลยพลิกจังซี่มันเลยสักลงนี่พอดี
โอ๊ย
หล่นลงมาจั่งใด
บ่รู้เรื่องเสียเด้น่ะ
บ่รู้แหล้วว่าตก
บ่รู้แล้ว
แต่ผู้เสียขาวไปจังฮู้ คุณหมอเด้น่ะ ลาพักร้อนลาพักร้อนปีหนึ่งเด้น่ะ มาเต้น
กล้องข้อยจับได้บ่บุว่าหั้น
เว้าขึ้นใจหัวเลยเด้
บ่เห็นพอดี คันถ่ายไปนั่นนี่เห็นอยู่
กล้ องอวยไสบุอวยไปไสบุว่าหั้น พี่น้องที่ละมันอันตรายเนาะ อันตรายพอเพิ่นว่าบ่อยากให้ก็คันบ่ไปอยู่ก็บ่มีหม้องอยู่อีกล่ะเออ
บ่แม่นดอกต้องไอ้เฮ็ดอันนี้ให้มันแล้วก่อนค่อยเข้าไปอยู่ปูอันพื้นก่อน
เพิ่นก็บอกเพิ่น
มันบ่มีหม้องอยู่อู้แล้วแล้วนี่ซุ้มนั่นนี่ซุ้มจอเด้นี่
ซุมจอ
ซุมจอ
จ้า
นั่นแก้วนั่งอยู่นั่นนั่นมันหลุด
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าอั่น มันอันตรายอยู่คันยามอั่น ทีมอั่น คอนวอยเขาเจ้าเฮ็ดแต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้คือว่าล่ะบ่มีหม้องอยู่ เราก็ต้องเข้าไปซ่อนอยู่ในใต้เวที เกือบไปแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นดึงออก <laughs> เออเพิ่นซุกออก
พอดีเลยเดียวบักยาวหนึ่ง
กำลังสิเบิ่งว่าอยู่จั่งซี้ล่ะที่แรก
เออ เพิ่นซุกออกจากเหล็ก
พลิกออกพลิกจั่งซี้แหมจึกโลดแหม
เออ เจ้าที่เจ้าทาง เทวดาคุ้มครองลูกหลาน <laughs>
ว่าผมมาสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ
เออ
ไอ้ผมก็ว่าเขาเสียนนท์อยู่เนาะเพิ่นติดไฟ ดึงไฟลงไฟตกไหม
อืม
จากข้างบนน่ะ
รอดยังไง
หลอดไอ้นั่นน่ะ
หลุดมือลงมาติ
หลุดมือลงมาตุ๊บ
อื
โหลดดีมันบ่ถือคน
ม
เสียนนท์บอกตกใจ
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ไฟเนี่ยนี่หลอดใหญ่ๆอะ